ดังนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะสามารถหลีกเลี่ยง Error ที่ได้จากการดึงค่า null ในตอนเริ่มต้นของ property data from web เอ พี ไอ เนี่ยด้วยเครื่องหมาย question mark นะครับ operator ตัวนี้แล้วเนี่ย แต่จะสังเกตเห็นว่าตอนที่เราทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาตอนแรกเนี่ย ค่าที่แสดงขึ้นมาในจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย มันเป็น null แวบๆ เห็นไหมครับนะ ดังนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเวลาที่เราเอาไปใช้งานจริงเนี่ย คนอาจจะตกใจได้นะครับ เอ๊ะอะไรนะแวบๆ null ๆขึ้นมา ดังนั้นเราสามารถที่จะทำการแก้ไขตรงส่วนนี้ได้ โดยการใช้เทคนิคของการใช้สัญลักษณ์ภาษา Dart เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดค่าที่ถูกดึงเอามาใช้งานตรงเนี้ยมันเป็น null เราอยากจะให้มันแสดงค่าอื่นทำยังไง อ่าแล้วเราต่อท้ายข้างหลังนะครับ ด้วย question mark สอง อันแบบนี้ นั้นข้างหลังเครื่องหมาย question mark สอง อันเนี่ยก็จะเป็นค่าที่เราสามารถเลือกมาใช้แสดงแทนค่าที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดค่าตรงนี้ไม่ใช่ null เนี่ย ตัวภาษา Dart ก็จะดึงค่าจากตัวแปรหรือ property ตรงนี้ออกมาใช้งาน แสดงขึ้นมาบน แต่ถ้าเกิดค่าเป็น null ล่ะจะทำยังไง อ่า เราก็สามารถกำหนดลงไป เช่นถ้าเกิดค่าเป็น null เนี่ย เราอยากให้มันแสดงเป็นจุดสามจุดแทน โอเคนะ ถ้าค่าตัวแรกตรงนี้ไม่ใช่ null อ่ะ ก็ดึงค่ามาแสดงตามปกติ แต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยค่ากลายเป็น null แบบที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย ให้เป็นจุดสามจุดแทนแบบนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ บันทึกไฟล์ แล้วลองกดปุ่ม restart สังเกตดีๆนะ ตรงส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ ที่ตอนแรกค่ามันเป็น null แวบหนึ่งปึ๊บ อ่า สังเกตว่าตอนแรกสุดเนี่ย ที่ค่ามันเป็น null ตอนนี้กลายเป็นจุดสามจุดแล้วนะครับ อ่า ลองกดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะคุณจะเห็นว่าค่าตอนแรกเป็นจุดสามจุด ก็อาจจะหมายถึงกำลังโหลดนะครับ หรือคุณอาจจะใส่คำว่า loading ลงไปตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลที่เราต้องการแสดงเนี่ยคือข้อมูลที่เราได้มาจากตัว property ที่ได้มาจากเว็บ เอ พี ไอ จริงๆ แต่ในเมื่อตอนแรกเนี่ยแอปพลิเคชันของเราไม่ได้มีข้อมูลดังกล่าวอยู่ในแอปแต่แรกอยู่แล้ว และเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นจะถูกดึงออกมาใช้งานเมื่อไหร่นะครับ ข้อมูลนั้นจะมาถึงตัวแอปตอนไหน เราก็สามารถที่จะใช้โค้ดภาษา Dart เนี่ยจัดการวิธีการแสดงผลข้อมูลในฝั่งของแอปพลิเคชันของเราได้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ